จะตั้ง rate ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแล้วเครื่องเดี๋ยวเครื่องก็จะโชว์ตรงหน้าคอมพิวเตอร์ว่าเนี่ยเราตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย เครื่องสารละลายสารน้ำที่ออกมาแล้วก็ผ่านเครื่อง master เนี่ยออกมาจริงๆแล้วเท่าไหร่นะฮะมันก็โชว์มาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเครื่องตัวนี้อยู่ในสเปคไหมนะครับ จะใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับ ค่า error ก็จะโชว์ตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเราทำการสอบเทียบแล้วนะครับผลที่ได้ออกมาก็จะต้อง มีสามแบบฟอร์มนะครับก็คือใบ cer นะครับแล้วก็ report นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์นะซึ่งเราก็จะติด ตัวที่ตัวเครื่องนะครับ ระยะเวลาหรือ due date นะครับเราใช้ ปกติแล้วก็ประมาณหนึ่งปี cal หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น infusion pump หรือว่า syringe pump ก็ หนึ่งปี cal หนึ่งครั้งเหมือนกันถ้าเป็นรุ่นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เอ่อ infusion pump เนี่ยเราจะคิดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน syringe เราจะคิดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกสามนาทีนะครับค่าก็จะโชว์นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการสอบเทียบไหมครับ หรือไม่นะครับถ้าเราไม่แน่ใจว่าเครื่องเราเนี่ยใช้งานได้ปกติหรือเปล่าถ้าเราไม่สอบเทียบเราก็อาจเป็นการ recheck หรือว่าเช็คก็ได้ โดยการใช้ beaker นะครับ อาจจะตั้ง rate ที่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ syringe ประมาณห้าสิบซีซี แล้วดูดสารน้ำเข้ามาสักห้าสิบหรือว่าสี่สิบก็ได้นะครับ จนเครื่องร้อง alarm แล้วก็ดูว่า ตรง beaker กับตรงที่โชว์ตรงเครื่องเนี่ยตรงกันไหม ถ้าสมมติว่าไม่ตรงเนี่ยเราก็คิดค่าเอ่อ error ออกมาเปอร์เซ็นต์ออกมาว่าผิดพลาดไปกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าหนึ่งปีหนึ่ง cal ครั้งก็บางทีก็เหมือนอาจจะนานนะครับ แต่ว่าตามมาตรฐานแล้วก็จะเป็นหนึ่งปีนะครับ อันนี้ถ้ามองไกลๆอาจจะไม่เห็นนะครับว่าค่า error เนี่ยเท่าไหร่อาจจะต้องลุกขึ้นมาดูนะครับ
ไม่เป็นไร จะมีอัปโหลดใน
ไม่
YouTube และ Facebook ให้
อ๋อโอเคนะครับ มีคำถามไหมครับเรื่องการสอบเทียบสงสัยตรงไหนไหมครับ
สงสัยไหมคะสาเหตุมันเกิดจากสารละลายและสารน้ำมันหกทำให้มันฝืดนะครับ เราก็เลยไปเรียกแล้วส่งซ่อมนะครับ
ส่วน knob ตัวนี้เป็นแม่เหล็กไหมนะครับ อันนี้เป็นการดูเบื้องต้นนะครับ ผมจะข้ามไปนะฮะ ส่วนฟังก์ชันนะฮะ ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้เราเปิดขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวอักษรเนี่ยมัน ขึ้นครบไหมนะครับแล้วก็มีเสียงไหมนะฮะเสียงหายไปหรือเปล่าเวลา alarm เนี่ยมีเสียงไหมนะครับ ส่วนปุ่มต่างๆเนี่ย กดได้ไหมนะครับ แบตเตอรี่นะอันนี้ก็มีข้อหนึ่งที่มีเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็สามารถเช็คได้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมหรือยังนะครับ ถ้าเสื่อมก็จะอาจต้องเข้าขั้นตอนกับแจ้งช่างหรือเปล่าพี่นะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องอยู่ในประกันเนี่ย บริษัทก็จะมาเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนนะการ ข้อสามนะครับการตรวจสอบประสิทธิภาพนะครับก็จะมีเรื่องของ flow rate อันนี้คือเป็นขั้นตอนของการ calibrate ละนะฮะ อันนี้เป็นใบรายงานผลเบื้องต้นนะฮะ ซึ่งเวลาเราสอบเทียบเนี่ยผมก็จะเอาใบนี้ให้นะเบื้องต้นนะครับ โอเคไหมครับมีคำถามไหมครับ
มีคำถามไหมครับคือโดยปกติในแบตเตอรี่เนี่ยเราจะใช้งานได้ประมาณกี่ปีครับอาจารย์
ปกติก็คือเฉลี่ยแล้วสองปีนะครับก็คือถ้าแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันโชว์สามก้อน จะใช้ได้ห้าชั่วโมง ที่ rate ห้า